โอ้โห สวยงามมากกล้องตัวนี้นะครับทุกคน GoPro เก้าครับทุกคน เป็นไงสวยไหมทุกคนสวยไหมครับ สามารถยืดยาวได้นะ หดได้นะ หดแล้วก็แข็งได้นะ เฮ้ยไม่ใช่หดแล้วก็ยืดได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีเลนส์ มีเลนส์ด้วยนะทุกคน เลนส์ยาวเลนส์สั้นก็แล้วแต่ทุกคนนะ แต่ของผมจะยาวหน่อยทุกคน ได้ยินไหมครับ ได้ยินชัดไหม ใครอยากเป็นทีมงานของผมนะ ใครเป็นตากล้องของผมนะครับ ก็สมัครเข้ามากันได้นะทุกคนนะ เป็นช่างภาพนะครับ ซื้ออุปกรณ์เกือบแสน Adpetch ผู้ติดตามสองร้อยซื้ออุปกรณ์เกือบแสน โอ้ย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Adpetch Channel นะครับวันนี้นะทุกคนผมจะออกไปซื้อกล้องครับทุกคน ซึ่งผมทำได้แค่สี่ อี พี เองนะครับทุกคน <laughs> ผมก็เลยจะไปซื้อตัวใหม่ครับ ซึ่งเป็น Sony เอ เจ็ด ซี นะครับ อันนี้โฟกัสไวมากนะ ผมดูรีวิวมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าราคาก็เอาเรื่องนะ ราคา หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอยากจบไงทุกคน ซื้อแล้วจบเลยอะไรเงี้ย ไม่อยากซื้อแล้วปุ๊บอัพระดับมาเรื่อยๆอัพระดับคือคือเอาง่ายๆคือผมมีเงินอยู่แล้วอะทุกคนคือรวยอยู่แล้วอะ <laughs> อวดรวยปะเนี่ยไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็ พอมีเงินที่จะซื้อกล้องตัวดีๆสักตัวเพื่อทำคอนเทนต์ลง YouTube นะครับ ไหนๆก็ได้ลงทุนทำช่องลงทุนทำคลิปขนาดนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรที่จะเสียครับทุกคนก็ลงทุนไปให้สุดครับทุกคนการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง Adpetch ด้วยนะครับผม Adpetch Channel นะทุกคนแฟนเพจ Adpetch ภาษาไทยตามด้วย Adpetch ภาษาอังกฤษนะครับฝากติดตามด้วยทุกคนคลิปนี้จะเป็นรีวิวกล้องครับทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปซื้อกล้องที่เดอะมอลล์นะครับทุกคนโอเคไปกันเลยทุกคนไป เดี๋ยวเราไปซื้อกล้องที่เดอะมอลล์โคราชนะครับทุกคนก็จริงๆผมสั่งเขาไว้แล้วแหละโทรมาบอกว่ากล้องมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็น Sony เอ เจ็ด ซี นะทุกคนราคาหกหมื่นกว่าบาทนะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับได้กล้องดีๆมาตัวหนึ่งนะครับซึ่งเอาไว้ถ่าย production รายการนะครับนู่นนี่นั่นคลิป vlog คลิปเที่ยวกินผมอยากทำมานานแล้วแหละทุกคนเพจตอนนี้ผู้ติดตามผม สองแสนห้าหมื่น คนนะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะทุกคนเนาะ ก็ต่อไปผมก็จะทำคลิปทั่วไปประจำวันทำอะไรนู่นนี่นั่นกินเที่ยวนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวลงที่ช่อง Adpetch Channel นะครับทุกคนช่อง YouTube ช่องใหม่ตอนนี้ผู้ติดตามสองร้อยกว่าคนแล้ว ตบมือเลยทุกคนตบมือหน่อย โอเคทุกคนไปเจอกันที่ที่เดอะมอลล์เลยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมที่อยู่ที่เดอะมอลล์แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปร้าน Digital to Home นะครับซึ่งร้านอยู่ชั้นสามนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเก็บกุญแจรถดับรถแป๊บนึงนะครับโอเคเจอกันที่ร้านเลยครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ชั้นสามแล้วนะครับตอนนี้นะฮะถ้าใครเข้ามาเซ็นทรัลหรือว่าเดอะมอลล์หรือว่าเทอร์มินอลหรือว่าอะไรที่เป็นห้างก็ช่างนะครับถ้าช่วงนี้นะทุกคนผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่าพยายามแตะต้องสิ่งของนู่นนี่นั่นถ้าไม่จำเป็นนะครับห้องน้ำนี่ถ้าอั้นได้ก็อย่าเข้าเลยครับทุกคนคนแต่ละคนมาจากที่แต่ละที่โอ้โหเพื่อเป็นความปลอดภัยของทุกคนนะครับโอเค ถึงแล้วนะครับร้าน Digital to Home นะครับทุกคนซึ่งผมสั่งไว้นะฮะสวัสดีครับ
ครับผม
ที่ผมสั่งไว้นั่นไว้อะพี่ เอ เจ็ด ซี ครับ
สีดำมาเรียบร้อยแล้วครับ
สีดำ อันนี้ของเพิ่งมาวันนี้ครับ เอ เจ็ด ซี
ประกันศูนย์หนึ่งปี
สวยงามครับทุกคน GoPro Hero เก้าครับทุกคนตอนแรกว่าจะซื้อ เอ เจ็ด ซี ตัวเดียวนะครับพอมาเจอ GoPro เก้าเข้าไปนะฮะทุกคน เอา GoPro เก้าไปเผื่อนะครับเผื่อได้ใช้นะครับเพราะว่าบางทีผมถือกล้องตัวเดียวอย่างเงี้ยถือเซลฟี่นานๆนะฮะมันปวดแขนมากเลยทุกคน นี่นะผมซื้อของเสร็จแล้วทุกคนคือ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีอยู่บนร้านนะครับพอดีผมทั้งสั่งของทั้งจ่ายตังค์ทั้งเลือกของโรงเรียนก็เลยไม่มีเวลาถ่ายถ่ายได้นิดเดียวนะฮะอยู่ข้างหลังเองนะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะทุกคน ไปครับทุกคนไปเลยขอขับรถก่อนนะฮะอันตรายนะฮะ มาโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาชมกันนะครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้างตอนแรกว่าตั้งใจว่าไปซื้อกล้องอย่างเดียวนะทุกคนพอไปเจอ GoPro เก้าเข้าไปนะครับทุกคน ชอบครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพามาชมเลยดีกว่าทุกคนว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะตอนแรกเนี่ยผมซื้อแค่นี้ ว่าจะเอาแค่ตัวนี้นะฮะ Sony เอ เจ็ด ทรี เป็นไงทุกคนสวยไหมยังไม่เห็น body ทุกคนอันนี้แค่กล่องนะครับ สายครับทุกคนอันนี้แบตนะเขาแถมก้อนหนึ่งนะทุกคนนะนี่เลยนะฮะ โอ้โหสวยงามมากกล้องตัวนี้นะครับทุกคนที่ผมซื้อตัวนี้นะทุกคนเพราะว่ามัน flip จอได้ด้วยนะ กล้อง เอ เจ็ด สาม ที่ผมกำลังถ่ายตอนนี้มัน flip จอไม่ได้ทุกคนเวลาถ่ายเนี่ยทุกคนเห็นตัวเองเออต้องอย่างนี้อันนี้ผมไม่เห็นตัวเองนะจริงๆสเปคมันก็คล้ายๆกันนะรูปร่างลักษณะแต่ว่ามันจะเบากว่าแล้วก็หัวกะโหลกจะไม่มีนะทุกคนโอ้กระชับมือเออทุกคนแบบโยนได้เลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวตกเอา โอเคครับทุกคนสเปคคร่าวๆเมนูต่างๆก็โฟกัสไวขึ้นแล้วก็ลูกเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่ง เอ เจ็ด ซี นะ คือมันจะลดปุ่มฟังก์ชันต่างๆลงอ่ะทุกคนพวกปุ่มนู่นนี่นั่นแต่ผมชอบตัวนี้ทุกคน เอ เจ็ด ซี นะฮะโอเคไปดูในกล่องอีกว่ามีอะไรอีกนะทุกคนอันนี้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแล้วก็ตัวนี้สายปลั๊กนะฮะแต่ผมไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าผมซื้อแท่นชาร์จมาแยกนะทุกคน ส่วนรีวิวต่างๆนะผมขอไม่รีวิวนะทุกคนถ้าใครอยากดูรีวิวว่ากล้องตัวนี้สเปคเป็นยังไงอะไรยังไงนะทุกคนไปดูได้ที่ YouTube มีเยอะแยะคนรีวิวไว้แล้วนะครับแต่นี้ผมพาทุกคนมาซื้อนะทุกโอ้โหชอบมากตัวนี้ ต่อมานะทุกคนที่ผมซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นนี่เลยนะฮะ GoPro เก้า ครับทุกคน เป็นไงสวยไหมทุกคนสวยไหมครับ GoPro เก้าเนี่ยผมเผื่อไว้เวลาแบบไปถ่าย vlog ข้างนอกนะครับมันจะได้ไม่ต้องเถอะถากกล้องใหญ่นะครับแบบไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมถือกล้องใหญ่อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยกล้องใหญ่อะมันแบบใหญ่แล้วก็หนักด้วยถือนานๆเนี่ยเป็นโลนะทุกคนรวมเลนแล้วเนี่ยเป็นกิโลนึงเลยนะทุกคนนะมาเปิดดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นฮีโร่เก้านะทุกคนผมใส่ตัวไอ้นี่แล้วมันจะได้ต่อพวกสายแปลงต่างๆใส่ไมค์ใส่อะไรได้นะทุกคนเฮ้ยถอดยังไงเนี่ย อ่าโอเคคือ GoPro Hero เก้า ผมต้องบอกก่อนว่ามันจะมีแค่พอร์ตเดียวก็คือพอร์ต Type C นะครับด้านล่างทุกคนเห็นไหมมันมีแค่พอร์ตเดียวซึ่งไม่มีพวก เอช ดี เอ็ม ไอ พวกพอร์ตไมค์ต่างๆซึ่งมันต้องใช้เคสตัวนี้แปลงนะครับทุกคนเสียบเข้าไปปุ๊บปุ๊บนะครับมันก็จะแปลงมาเป็นพวกพอร์ตต่างๆนะทุกคนอันนี้ก็ สามจุดห้า สามารถต่อไมค์แยกได้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น Type C นะฮะพอร์ตหนึ่งก็เป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ เออประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีอีกอุปกรณ์ต่างๆนะครับขาตั้ง GoPro นะฮะสามารถยืดยาวได้นะหดได้นะหดแล้วก็แข็งได้นะเฮ้ยไม่ใช่หดแล้วก็ยืดได้นะครับอ่าต่อไปก็จะเป็นไมค์ครับทุกคนไมค์นี่ประมาณ เก้าพัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นไมค์สำหรับติดหัวกล้องนะครับเผื่อแบบ ไม่อยากใช้ไมค์ wireless ตอนนี้ผมใช้ wireless อยู่นะได้ยินไหมครับทุกคน ได้ยินไหมครับได้ยินชัดไหมครับ ต่อไปนะทุกคนก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมอุตส่าห์ลงทุนขนาดนี้ทุกคนต้องกด subscribe กดแชร์กดอะไรช่วยผมนะ ไม่งั้นเนี่ยผมไม่ทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูนะทำเหมือนเดิมครับทุกคน นี่ ไมค์ของเรานะครับทุกคนนี่เลยนะครับผม Rode Video Micro Plus นะครับทุกคนอ่าเห็นไหมรูปทรงเป็นไงทุกคนสวยไหมโอ้โหชอบมากไปติดประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีเลนส์ มีเลนส์ด้วยนะทุกคนเลนส์ยาวเลนส์สั้นก็แล้วแต่ทุกคนนะแต่ของผมจะยาวหน่อยทุกคน หมายถึงเลนส์นะเพราะว่าเลนส์ผมมันระยะแบบซูมเข้าซูมออกได้ก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบตสำรองแท่นชาร์จอะไรพวกนี้นะของ GoPro นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นขาเป็นขานะฮะเฮ้ยคนละขากันนะครับอันนี้ก็เป็นแบตสำรองของกล้อง เอ เจ็ด ซี นะครับแท่นชาร์จครับทุกคนส่วนอันนี้นะครับเป็น grip สำหรับแบบว่าถ้าใครแบบตัวเนี้ยถือไม่ถนัดใช่ไหมทุกคนนี่เป็นไงต่อไมค์เข้าไปเป็นไงทุกคนแล้วก็มีเลนส์ด้วยนะเลนส์ยาวเลนส์สั้นก็แล้วแต่ทุกคนนะโอ้โหขนาดทำคนเดียวนะเนี่ยถ้ามีทีมงานเข้าไปใครอยากเป็นทีมงานของผมนะใครเป็นตากล้องของผมนะครับก็สมัครเข้ามากันได้นะทุกคนนะเป็นช่างภาพนะครับตอนนี้ยังไม่รับสมัครนะครับเดี๋ยวรอให้ผู้ติดตามเยอะกว่านี้ก่อนนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับส่วนราคานะจบไปที่มันมีสามบิลอ่ะบิลแรก หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมบิลที่บิลที่ สองหมื่นห้าพัน ก็เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน บิลที่สาม ห้าหมื่นแปดพัน ครับทุกคนประมาณ เก้าหมื่น ซื้ออุปกรณ์เกือบแสน Adpetch ผู้ติดตามสองร้อยซื้ออุปกรณ์เกือบแสนโอ้ ยตายตายตายโอ้โหท้อไม่ได้นะทุกคนผมจริงจังมากนะสำหรับทำช่อง YouTube Adpetch Channel เนี่ยยังไงใครก็ติดตามผมด้วยก็แล้วกันไม่อยากขอแล้วบังคับเลยละกันนะทุกคนติดตามผมด้วยฝากดูทุกคลิปที่ผมลงก็แล้วกันนะครับช่วยดู หน่อยก็แล้วกันดูสัก สองสามวิก็ได้ถ้าดูไม่จบอ่ะโอเคครับทุกคนก็คลิปหน้านะครับผมจะทำอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะทุกคนฝากติดตามได้ที่ช่อง Adpetch Channel นะครับแล้วก็แฟนเพจ Adpetch ภาษาไทยตามด้วย Adpetch ภาษาอังกฤษนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายบาย เฮ้อุปกรณ์เยอะแยะทุกคนดูเดี๋ยว